ลุกได้ยังคะ ตื่นได้ยัง ดูเนี่ยดูค่ะเนี่ย ตื่นได้ยังคะ อ่ะลุกไปรอแม่ก่อนให้แม่เก็บที่นอนก่อนเร็วลุกอึ๊บ ลุกลุกลุกเร็วเร็วให้แม่เก็บที่นอนก่อนลุกเร็วพาเพลินแม่จะเก็บที่นอนแล้วน่ะแกล้งนะ เออ เอาน้องตุ๊กตาไปด้วย อันนี้เอาน้องตุ๊กตาไปด้วย เอาน้องชิบะไปด้วยอ่ะเอาไปด้วยเนี่ยนี่ เอาไปเก็บในเต็นท์ด้วยเร็วอึ๊บ อึ๊บเอาน้องชิบะไปด้วยนี่ลูก เอาไปด้วยดิ <laughs> ไม่สนใจเลยเว้ย นอนรอไปก่อนนะเดี๋ยวเก็บที่นอนก่อน เร็วแม่จะเข้าไปอาบน้ำละ มา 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 เหยียดยังเหยียดยังอ่ะสวัสดีค่ะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งสวัสดีค่ะ โอเค อ่ะวันนี้ใจปั้มให้ชิ้นใหญ่ค่อยๆกินเดี๋ยวจับไว้ก่อน เดี๋ยวมันกลืนไปทั้งแผ่นเลยค่ะอ่ะค่อยๆเคี้ยวนะหนูเก็บที่พื้นด้วยนะคะ เห็นไหมอ่ะที่พื้นด้วยลูกเห็นไหมมันหล่นน่ะ หนูเห็นไหมเย้ อ่ะรอแม่ก่อนนะ <laughs> ท่าอะไรวะ ฮะแล้วก็เลือดลงหัวหมดหรอก มา ไปเร็วหยิบอะไรตัวไหนลงคะ อ่ะเอาตัวมา อ่ะเอาลงมาตัวหนึ่ง เอาเล็กๆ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 ดีมากดีมาก พูดรู้เรื่อง อ่ะไปไป ไปเลย อ่ะเอาชาม แม่ขอตุ๊กตาก่อน อ่ะเอาชามไปเอาชามไปยังไม่ต้องไปหาป้าเขาเอาชามไป ไปนู่นเลยไปหนูหาป้านู่นเลย อ้าววิตามินบำรุงข้ออ้าว สวัสดีสวยๆยัง สวัสดีใครล่ะ
ดีดีดี กินได้
ให้ป้ากอดหน่อยให้ป้ากอดหน่อย ใส่สีส้มเหมือนกันเลย ใส่สีส้มเหมือนกันเลย โอ้ โอ้ยลมหนาวบ้านเรานะเนี่ยลมแรง รักเพื่อหวังสิ่งตอบแทน อ้าวอ้าว โอ้ยลมมาเป็นระยะระยะ แต่สักพักมันจะกลายเป็นลมร้อนนะเพราะว่าไอแดดมันแรงขึ้น นั่งกับแม่ป่ะ ขึ้นไหมถ้าขึ้นก็ถือน้องเน่าไป ไปตามมา นำหน้าไปเลย ฉี่อีกไหมฉี่ก่อนนะเปล่า ฉี่ก่อนไหม ฉี่ก่อนไหมลูก ไม่ฉี่ถ้าฉี่จะเดินไปฉี่นะอันนี้คือ ยังไงให้คิดทบทวนฉี่เปล่า ให้ป๊าไปส่งนั่นไงป๊ามาเลย มันสตอบอแหละทีนี้ทุกรอบอะขึ้นบ้านอะ มาเร็วๆ ไป
รอบเลย
ไปส่งเลย เดี๋ยวนี้มันสตอ มองหันมามองแม่บอกสตอหันมามองด้วยอ้าวไป
ขนม
ขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ลีลาอีก ดูมัน มา
ไปขึ้นบ้าน
อ่ะไม่ขึ้นใช่ไหมงั้นแม่ไปแล้วนะ
ขึ้นบ้านไป
มานี่ เอาตุ๊กตามาคืนแล้วไปหยิบหนมหมูอบมา ไปเอาหนมหมูอบมาที่วางไว้ถุงนึงอ่ะ รู้จักด้วยหมูอบ มา ไป ขึ้นข้างบนเลย ไม่ต้องไปอวดจะมาอวดป้าอีกดูดิ ไป ไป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 
ขึ้นบ้านไปขึ้นบ้านไป
ไปไปเร็ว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 
ไปขึ้นบ้านไป
ไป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  เชิญ ไปเลย ตายแล้วเขาออกไปดูร้านให้ป้าแล้วไป อายทางนี้ทางนี้ อ้าว ไป ไปรอตรงที่เช็ดก้นนะคะ เดี๋ยวจะเปิดแอร์ให้ค่ะ โอเค รอ นั่งรอแม่เช็ดตัวก่อนไม่ต้องเดินหมุน อยู่ตรงนั้นแหละ นั่งลงเอาขนมคืนมาด้วยเดี๋ยวให้ เช็ดตัวก่อน เข้าใจ ขนมตรงไหนไปรอขนมตรงไหนเร็ว มาเร็วนี่หมูอบที่ถือมาเมื่อกี้เนี้ยไปรอตรงไหน ให้กินน่ะไม่หลอกลวงนั่งดีๆนั่งดี <laughs> อ้าวสวัสดีค่ะ ตึงตึงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่ะนี่เดี๋ยวใจเย็นๆค่อยๆแม่ต้องช่วยจับ ไป โอเค1ชิ้นนะคะแล้วก็แยกย้ายนะคะ ไหนติดคอไหม เงยหน้าขึ้นมาก่อนดิติดคอเปล่า ติดคอหรือติดใจ โอเค แยกย้ายนอนเวรได้นะคะขณะนี้เวลา 11:49 น.นะคะไปนอนเวรค่ะ